สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับขุนเดชพากิน Channel อีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดหมึกผัดไข่เค็มเนาะค่ะ นี่น้ำซอสที่เฮาเตรียมไว้เนาะค่ะ อันนี้ก็สิมีไข่แดงเค็ม แล้วก็พริกเผา น้ำเปล่า แล้วก็น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส น้ำมันหอยเนาะค่ะพี่น้อง คนใส่กันไว้เพื่อที่จะไปเฮ็ดน้ำซอสเนาะค่ะ ไป บัดนี้เฮาก็ได้น้ำซอสแล้วก็ไปเฮ็ดกันเลยจ้า อันนี้ก็คือปลาหมึกเนาะค่ะพี่น้อง ที่เฮาลวกไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็น็อกน้ำแข็งไว้เรียบร้อยเนาะค่ะ มาบาดนี้เฮาก็มาเตรียมผัดกันเลยค่ะพี่น้อง ตั้งกระทะขึ้นใส่น้ำมันลงไปค่ะพี่น้อง ตามด้วยกระเทียมและหอมใหญ่ นี่กระเทียมและหอมใหญ่ของเฮาเนาะค่ะ ผัดให้มันหอมๆเลยนะคะพี่น้อง นี่โคเลโคเลไปเลยให้มันหอมๆเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็เอาไข่เค็มเนาะค่ะ ไข่ขาวที่เป็นไข่เค็มนี่เนาะค่ะพี่น้อง เอามาลงผัดเนาะค่ะ นี่ผัดใส่กันกับหอมกับกระเทียมนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้หอมมันยุบเนาะค่ะพี่น้อง ให้หอมมันสุกค่ะ นี่มันก็หอมนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็เอาของที่เฮาเตรียมไว้เด้อค่ะ นี่เลยค่ะ คือปลาหมึกที่เราลวกไว้นั่นเอง นี่เฮาก็ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง นี่ปลาหมึกที่เฮาลวกไว้ เฮาก็เอามาผัด ลวกไว้แค่ประมาณ 70% เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่อยากให้น้ำมันออกหลายเนาะค่ะ เฮาก็เลยลวกก่อน หลังจากนั้นเนาะค่ะ เฮาก็เตรียมไอ้นี่เนาะค่ะ น้ำซอสเนาะค่ะ น้ำซอสที่เฮาเตรียมไว้เนาะค่ะพี่น้อง เอามาลง เทลงเลยค่ะพี่น้อง นี่ มื้อนี้เฮาใส่ไข่เค็มประมาณสี่หน่วย ห้าหน่วย เอ้ย ห้าหน่วยค่ะพี่น้อง ประมาณห้าหน่วยเนาะค่ะพี่น้อง ในการใส่ผัดมื้อนี้ เพราะว่าปลาหมึกมันหลายเนาะค่ะ นี่ผัดให้มันเข้ากันเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ หอมห่วยๆค่ะพี่น้อง ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เอามาลงเลย ตามด้วยหอม ต้นหอม แล้วก็ผักขึ้นฉ่ายเนาะค่ะพี่น้อง นี่ที่เฮาได้มา เฮาก็ผัดให้มันเข้ากันค่ะพี่น้อง เอา เฮาก็ผัดผัดผัดให้ผักมันยุบเนาะค่ะพี่น้อง บาดนี้ นี่ เป็นอันเสร็จเด้นี่พี่น้อง พร้อมเสิร์ฟเลยเด้นี่ค่ะ อันนี้นะเป็นฝีมือของเชฟพลอยเนาะค่ะพี่น้อง นี่สาวพลอยเพิ่นลงมือเองเด้อค่ะมื้อนี้ แซ่บค่ะพี่น้อง เป็นอันเสร็จเด้นี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง บัดนี้มากินข้าวนำกันเนาะค่ะพี่น้อง นี่เฮาก็มีน้ำจิ้มกินกับหมึกลวกเนาะค่ะพี่น้อง นี่กับข้าวของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มากินข้าวบาดนี้ นี่ขอบคุณครูสาวดาวยั่วจากคำปะกั้งเด้อค่ะ ที่เพิ่นมาเลี้ยงมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นซื้อปลาหมึกมาให้เฮ็ดกับข้าวปันเพิ่นกินนะคะ นี่ละสาวเสื้อเหลืองนี่ละค่ะ ครูสาวดาวยั่ว มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ